วันนี้เราจะมาทำเค้กไมโลหนึบกัน ส่วนผสมมีผงไมโล 140 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟอง น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดาหรือผงฟู 1 ช้อนชา ไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ช็อกโกแลตบาร์และช็อกกี้ 1 แท่งค่ะ อันนี้จะนึ่งกับหม้อหุงข้าวโดยเอาน้ำใส่และเอาผ้าขาวบางหรือผ้าขนหนูใส่ลงไปเพื่อรองก้นหม้อนำไปเสียบปลั๊กแล้วกดให้น้ำเดือด นำน้ำตาลทรายมาตีให้เข้ากับไข่ ตีผสมจนน้ำตาลละลาย เสร็จแล้วใส่ผงไมโลลงไป ทั้งถุงหรือ 140 กรัม สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นทั่วไปค่ะ ต่อไปใส่เบกกิ้งโซดาหรือผงฟู 1 ช้อนชา ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตีผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน สามารถใช้ส้อมตีไปเรื่อยๆ จนผสมเข้ากันดี แต่จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ถ้าหากใครมีตะกร้อมือ จะทำให้เสร็จเร็วกว่า แต่ช้อนส้อมก็สามารถทำให้เนื้อเนียนและเข้ากันดีได้ ไม่ได้มีปัญหาค่ะ แบบนี้ยังไม่ได้นะคะ เพราะเนื้อยังเป็นก้อน เนื้อเนียนสวยไม่เป็นก้อนได้แล้วค่ะ ระหว่างนี้เอาช็อกโกแลตบาร์ไปละลายกับน้ำร้อนค่ะ ระหว่างที่เอาช็อกโกแลตบาร์ไปละลายทำให้เนื้อเค้กเหลวเนื้อเนียนสวยขึ้น ใช้น้ำมันหรือเนยจืดทาพิมพ์ให้ทั่ว กันเค้กติดภาชนะ เทเนื้อเค้กลงในภาชนะโดยเหลือเนื้อเค้กเอาไว้1ส่วน ใส่ช็อกโกแลตบาร์ที่เราเอาไปทำละลายไว้ ใส่แค่1ช้อนพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนออกมาเนี่ย มันไปตกอยู่ที่ก้นนะ หรือใครจะตีผสมไปกับเนื้อเค้กก็ได้นะคะ อร่อยดี อันนี้ใส่ช็อกโกแลตบาร์ลงไปตรงกลางเยอะทำให้ตูดมันทะลุนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตบาร์เนื้อมันหนักนะคะ เพื่อนๆใส่แค่1ช้อนก็พอค่ะ นำเนื้อเค้ก1ส่วนที่เหลือมาเททับลงไป หลังจากนั้นก็เอาไปนึ่งในหม้อหุงข้าวที่มีน้ำเดือดอยู่ โดยจะต้องหาอะไรมาปิดเพื่อไม่ให้หน้าเค้กของเรามีไอน้ำหรือน้ำหยดลงไปค่ะ 20 นาทีผ่านไป เราจะมาเช็คเนื้อเค้กกันนะคะว่าเนื้อเค้กสุกดีหรือยังโดยใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ ระวังกันด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้อันตรายเพราะว่าน้ำในหม้อยังเดือดอยู่ตลอดเวลานะคะ นำไม้จิ้มฟันมาจิ้มลงไปดูข้างๆนะคะ เพราะว่าตรงกลางมีช็อกโกแลตบาร์อยู่นะ เราจะจิ้มดูข้างๆนะคะ เพื่อดูว่าเนื้อเค้กสุกหรือยัง โดยเนื้อเค้กจะต้องไม่เหลวเกินไป แบบนี้ที่ติดออกมาในไม้แสดงว่าเนื้อเค้กสุกดีแล้วค่ะ หากเนื้อเค้กยังเหลวหรือเป็นซอสเคลือบไม้ให้นึ่งต่อจนกว่าจะสุกค่ะ เอาเค้กออกจากหม้อกันค่ะ ขั้นตอนนี้ระวังหน่อยนะคะเพราะน้ำมันร้อน เนื้อเค้กที่ได้จะร่อนไม่ติดพิมพ์ เพราะว่าเราได้ทาน้ำมันเอาไว้นะคะ สังเกตได้เลย คว่ำพิมพ์ลงในจานนะคะ ซึ่งสังเกตได้ว่าขนมเนี่ยออกมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันร้อนนะ ก็เลยแบบหาวิธีอยู่นะคะ หาวิธีเอาพิมพ์ออกอยู่นะ เมื่อพิมพ์ออกมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าช็อกโกแลตบาร์ของเรานะคะ มันหนักเกินไปเพราะใส่ลงไปถึง2ช้อนโต๊ะนะคะ มันจะไปติดตูดภาชนะนะคะ เลยเอาช็อกกี้นะคะ มาทำหน้าใหม่นะคะ โดยซื้อช็อกกี้มาแท่งละ1 บาทนะคะ ใช้เพียง1แท่งนะคะ เอามาทาปาดปาดตกแต่งหน้าใหม่นะคะ ก็ได้แบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางก็ยังเป็นไส้ช็อกโกแลตบาร์อยู่นะคะ ต่อไปเราจะมาผ่าดูเนื้อของมันกันนะคะ ซึ่งตอนตัดลงไปเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อหนึบมากนะคะ ดูจากไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าค่อนข้างหนักนะคะ เนื้อแน่นมากนะคะ หนึบมาก ใครชอบฉ่ำๆนี่ห้ามพลาดเลยสูตรนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะผงไมโล 34 บาท ช็อกโกแลตบาร์ 10 บาทนะคะซื้อมาจากเซเว่นไข่ไก่ซื้อมาเป็นแผงนะคะ ตก 2 ฟอง 5 บาท ช็อกกี้ 1 บาทซื้อมาจาก Shopee น้ำตาลทรายน้ำมันพืชเบกกิ้งโซดามีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อ